ไปดีมเมือนี้ก็อยู่กับพงศ์ข้าเนาะผู้บ่าวอินดี้ปากซองมากมากมือนี้กินสินดาสสินดาสอยู่ในนี้นะยี่น้องคือเกา่าเก่าอะได้ไปไซบ่ได้ไปไซโควิดสองนี้นี่พี่นอ้องสีมูวนเด้อสอนใหญ่เลยทำใหญ่ๆเนาะมาเด้อเนีอนอย้เย,ยเ,เป็นยังไงโอ้โห mưa cọng ngày kêu nằm lại như nó <laughs> yeah. nằm xuống lăng hoạn thì nó mà đây mà đây cầm <laughs> nhẹ nhẹ nó thì nó sẹo lái nó này thằng bạn cái câu à

มด่ Owner, ีอกาพาเน้นเนาะเซมหมเซมีนคือน้องล้างบาสนั่นเองเนาะสภาพอ่าธรรมศาสตร์อยู่งา

สำหรับมือนน,อ,บงงอนนี้นอคลิปของเฮาก็จบเทียงลงเทอานีนะฝากติดตามตั้ง Tube, ยูทูบอะไรก็ f เฟซบุ๊กเพื่อให้พวกเห็คดคลิปต่อๆไปเนาะขอขอบใจ